สัญญาณไม่อยู่ เออ วันนี้พามาเที่ยวเมืองสุรินทร์นะเพื่อนบรรยากาศในเมืองสุรินทร์เนาะ ช่วงกลางวันรถเยอะมากเลยหน้าห้างสุรินทร์พลาซ่า ฝั่งทิศตะวันออกเนาะ เดี๋ยวหลบฝนหลบแดดก่อนฝั่งนู้น หลบแดดนั่นเพื่อน โอ้ เราอยู่หน้าห้างสุรินทร์พลาซ่าเพื่อนร้านขายโทรศัพท์เยอะมากเลยตรงนี้ ฝั่งทิศตะวันออกเนาะ วันนี้ฝนตกในเมืองสุรินทร์นะเพื่อน แดดเพิ่งออกเนาะ ตั้งแต่เช้ามานี่แดดเพิ่งออก อันนี้อยู่หน้าห้างสุรินทร์พลาซ่า
จับมือหน่อยขอจับมือหน่อยแล้ว ขอจับมือหน่อย งั้นก็เดินเอง แล้วแต่ไปละ
นั่งเล่นตรงนี้แป๊บนึง
ไปละไปละ
แดดร้อนแล้วเพื่อนเลยหลบแดดก่อน แดดเพิ่งออกเนาะดอกตอนบ่ายแล้วแดด ตอนเช้าฟ้าครึ้มมากฝนตกด้วยเมื่อกี้เนาะ ผมเพิ่งหยุดตก แดดแรงเลยทีนี้ หน้าห้างสุรินทร์พลาซ่าเพื่อนโอ้ตรงนี้มีร้านขายโทรศัพท์เยอะมากหลายร้านอยู่มีร้านขายอาหาร ร้านขาย น้ำ ไม่ได้เดินนะเพื่อนแดดร้อนมากเลย เดี๋ยวหลบแดดแป๊บนึง มาทำธุระมาจ่ายค่าเน็ตบ้านก็เลย แวะหลบแดดตรงนี้ก่อน จ่ายเสร็จแล้วเมื่อกี้ โอ้อยากกินไก่ <laughs> เออไม่ได้เข้าเลย ไม่ได้เข้าห้างเลย อยู่นอกห้างแล้วตอนนี้ อยู่ในเมืองสุรินทร์เนอะวันนี้เพื่อนเดินทางมาในเมืองเนาะมาธุระนิดนึง แดดร้อนมากเลย ไปอีกฝั่งหนึ่งก่อน ไปยืนอยู่หน้าห้างดีกว่า ฝั่งรถนี่ใช่ไหม มอเตอร์ไซค์จอดเยอะมากเลย ร้านขายโทรศัพท์ก็เยอะเพื่อน อยากได้อยู่ แต่ไม่มีเงิน <laughs> อยากซื้อโทรศัพท์อยู่แต่ไม่มีเงินตอนนี้ ยังไม่พร้อม ดูไว้ก่อน <laughs> ขอบคุณสองท่านเนาะ ไม่ค่อยได้เข้าเมืองหรอกเพื่อนนานๆเข้าเมืองทีหนึ่งก็เลยเก็บบรรยากาศนิดนึง
สบายดีไหม มาเสียเงินให้อ้วนไหม
กว่าจะได้เข้าเมืองทีหนึ่งเนาะ จอดรถไว้ตรงไหนเมื่อกี้จำไม่ได้แล้วนี่อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวไปแอบอยู่ตรงนู้นก่อน <laughs> แอบฝั่งนี้ก็ได้เนาะ บรรยากาศช่วงบ่ายเพื่อนแถวในตัวเมืองสุรินทร์เราเนาะ นานๆได้มาทีหนึ่งก็ ตื่นเต้นนิดหนึ่งเข้าเมือง <laughs> จ่ายค่าเน็ตบ้านเพื่อนนี่จ่ายค่าเน็ตบ้าน เมื่อกี้จ่ายไปแล้ว ออกมาข้างหน้าตรงนี้ก็เลยเก็บบรรยากาศนิดหนึ่ง คนเยอะมากเลย ฟ้าเริ่มครึ้มคืนแล้วเมื่อกี้แดดออก ระหว่างทางตอนเดินทางมาก็ฝนก็ตกเนาะ แต่ว่าไม่ได้ตกหนักก็เลยไม่ค่อยเปียก รถเยอะมากเลย